สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ เราเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือประโยชน์ อันตราย และการรู้จักใช้ไฟฟ้านะคะ ซึ่งต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เรื่องแหล่ง ของพลังงานและไฟฟ้า วันนี้เราจะพูดถึงประโยชน์อันตรายและการรู้จักใช้ไฟฟ้านะคะ นับตั้งแต่ที่ไมเคิลฟาราเดย์นะคะ ได้ค้นพบหลักการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเมื่อพศ 2374 นะคะ มนุษย์จึงได้เริ่มนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์ โดยโรงงานไฟฟ้าแห่งแรกของโลกเกิดขึ้นเมื่อพศ 2422 นะคะ เป็นปีเดียวกันกับที่โทมัส เอลวา เอดิสันนะคะ ประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าขึ้นใช้นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของโทมัส เอลวา เอดิสันนะคะ เป็นผู้ ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าดวงแรกขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ ในพศ 2422 นั่นเองนะคะ เรารู้มาแล้วนะว่าการจะผลิตไฟฟ้าได้นั้นมีขั้นตอนมีกระบวนการนะคะ ที่กว่าจะได้มาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรนะคะ และก็ใช้พลังงานมากนะคะ ในการผลิตเป็นไฟฟ้าออกมาให้เราได้ใช้ ดังนั้นเราก็ควรจะใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เอ๊ะ เราจะใช้ยังไงล่ะถึงจะประหยัดนะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ ทีนี้ การนำพลังงานใดๆก็ตามมาใช้ประโยชน์นะคะ พลังงานมันจะต้องมีการ เปลี่ยนรูปไปจากพลังงานเริ่มต้นเสมอนะคะ โดยระหว่างการเปลี่ยนรูปพลังงานจะมีการสูญเสียพลังงานบางส่วนไป พลังงานไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เกิดการสูญเสียพลังงานเกิดขึ้นตั้งแต่ กระบวนการผลิตเป็นต้นมาเลยนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ นี่คือโรงงานผลิตไฟฟ้านะคะ โดยระหว่างการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงอยู่นั้นนะคะ นอกจากพลังงานเคมีที่สะสมอยู่ในเชื้อเพลิง จะเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานความร้อน ที่ใช้ในการต้มน้ำให้กลายเป็นไอแล้ว ยังมีพลังงานแสงที่เราเน่ะไม่ต้องการนะคะ ก็เกิดขึ้นมาด้วยนะคะ ดังนั้นจึงสูญเสียของพลังงานแสงนี้โดยที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร นี่คือภาพของนะคะ โรงงานผลิตไฟฟ้าประเภทต่างๆนะคะ มีทั้งโรงงานผลิตไฟฟ้าแบบ แก๊สธรรมชาตินะคะ มีพลังงานผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนนะคะ โรงงานผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนะคะ โรงงานผลิตไฟฟ้าชีวเคมีนะคะ ซึ่งแต่ละโรงงานที่ผลิตไฟฟ้านะคะ ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้านะคะ มาให้ บ้านเรือนของพวกเรานะคะได้ใช้กันซึ่งส่งผ่านมาที่หม้อแปลงไฟฟ้านะคะก็จะส่งต่อมาเรื่อยๆนะคะมาที่ สายส่งระบบจำหน่ายนะคะ มี ไฟฟ้าแรงสูงใช่ไหมคะอุปกรณ์ตัดทอนไฟฟ้าแรงสูงให้สามารถ เป็นไฟฟ้าแรงต่ำสามารถใช้ในบ้านเรือนได้นะคะ บ้านเรือนของเราก็จะต่อไฟนะคะจากเสาไฟนะคะ มีหม้อแปลงนะคะ ต่อมายังบ้านเพื่อที่เราจะได้ใช้ ไฟฟ้าใช้พัดลมใช้เตารีดใช้ เครื่องปรับอากาศต่างๆนะคะได้นะคะอย่างสะดวกสบายนะคะ ในระหว่างนะคะตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตเลยนะคะมาถึง บ้านเรือนของเราที่เราใช้ไฟฟ้านะคะก็จะมีพลังงานการสูญเสียพลังงานที่เกิดขึ้นตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตมาจนถึง ที่บ้านเรือนของเราเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือเราใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลใช่ไหมคะในการผลิตไฟฟ้า พลังงานแสงที่เราไม่ได้ใช้มันก็สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะเราใช้แต่ พลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำเดือดกลายเป็นไอใช่ไหมคะเกิดแรงดันน้ำเป็นให้กังหันมันหมุนใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดอะไรคะเกิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็หมุนทำให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าส่งมาที่สายไฟใช่ไหมคะ ในระหว่างที่ นะคะ กระแสไฟฟ้าส่งมาตามสายไฟมันก็จะมีความร้อนนะคะซึ่งมันสูญ ไปโดยที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะบางส่วน แล้วก็จากสายไฟมาถึงบ้านของเรานะคะมันก็สูญเสียพลังงานความร้อนไปบางส่วนเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่า ไฟฟ้ากว่าจะมาถึงเราได้นะคะต้อง ผลิตยากแล้วก็มีการสูญเสียระหว่างทางด้วยนะคะดังนั้นเราก็ควรจะใช้อย่างประหยัดนอกจากนี้นะคะนอกจากการสูญเสียพลังงาน ระหว่างกระบวนการผลิตและกระบวนการของการส่งกระแสไฟฟ้าไปตามบ้านเรือนแล้ว ยังก่อให้เกิดมลพิษในสิ่งแวดล้อมอีกด้วยดังนั้นนะคะนักวิทยาศาสตร์จึงคิดค้นหาพลังงานที่มาทดแทนและเป็นพลังงานหมุนเวียนและเป็นพลังงานที่สะอาดนะคะ ตัวอย่างนะคะตัวอย่างของพลังงานหมุนเวียนนะคะ เห็นไหมคะ พลังงานจากแสงอาทิตย์ซึ่งเรา ตั้งแผงอะไรคะแผงเซลล์สุริยะใช่ไหมคะรับพลังงานจากแสงแดดนะคะมันก็จะแปลงพลังงานแสงแดดนะคะมาเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งแสงแดดมีให้เราทุกวันนะคะ มีใช้ไม่หมดสิ้นนะคะก็สามารถ ใช้ได้ตลอดหรือพลังงานลมนะคะก็เป็นพลังงานที่หมุนเวียนได้ตลอดนะคะก็ สามารถผลิตไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีพลังงานความร้อนใต้พิภพพลังงานคลื่นน้ำนะคะล้วนแต่เป็นพลังงานที่ ใช้ไม่มีวันหมดนะคะเพราะว่ามันหมุนเวียนได้ อันนี้พลังงานนิวเคลียร์จากแร่ยูเรเนียมนะคะ หรือพลังงานชีวภาพก็เป็นตัวอย่างหนึ่งพลังงานหมุนเวียนเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เห็นไหม มาถึงบ้านเราแล้วปลั๊กอะไรบ้างนี่ ปลั๊กชาร์จโทรศัพท์ใช่ไหมคะแบบนี้นะ ปลั๊กไฟต่างๆมีปลั๊กพัดลมปลั๊กเตารีดสารพัดปลั๊กเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะคะจะมีการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปอื่นๆเพื่อใช้ประโยชน์นะคะ เมื่อเริ่มเปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อใดก็ย่อมมีการสูญเสียพลังงานจากการเปลี่ยนรูปพลังงานเสมอโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้า ประเภทที่ให้พลังงานความร้อนอย่างเช่นเตารีดกระทะไฟฟ้าหรือเตาไฟฟ้าเป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็ควรจะช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้าช่วยกันนะคะอย่างเช่นพัดลมนะคะเด็กๆก็ควรจะหมั่นทำความสะอาดอยู่เป็นประจำนะคะแล้วก็เลือกใช้ขนาดที่มันเหมาะสมนะคะจะได้ประหยัดไฟฟ้าช่วยกันนะคะ หรือโทรทัศน์นะคะ เมื่อเราไม่ใช้ไม่ดูแล้ว เราก็ควรจะปิดนะคะโทรทัศน์ที่ตัวเครื่องไม่ควรจะปิดด้วยรีโมทคอนโทรลเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะควรจะเดินไปปิดที่ตัวเครื่องโทรทัศน์แล้วก็ถอดปลั๊กออกด้วยทุกครั้งเลยเมื่อเราเลิกใช้งานนะคะจะได้ประหยัดไฟนะคะ แล้วก็เวลาตั้งโทรทัศน์ก็ควรจะอยู่ห่างจากฝาผนังอย่างน้อย10 เซนติเมตรนะคะและอยู่ในอากาศและอยู่ในที่ที่มันถ่ายเทอากาศได้สะดวกนะคะจะได้ไม่เกิดความร้อนสิ้นเปลืองไฟฟ้าโดยไม่จำเป็น ตู้เย็นนะคะ ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งที่มีทุกบ้านนะคะเราควรจะเช็คดูนะคะว่าตู้เย็นของเราตั้งห่างจากฝาผนังอย่างน้อย15 เซนติเมตรหรือยังนะคะแล้วก็ เลือกซื้อตู้เย็นที่มีความเหมาะสมกับครอบครัวของเรานะคะ กับขนาดจำนวนสมาชิก แล้วก็ความจำเป็นที่ต้องใช้นะคะเพื่อ ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ ทีนี้ เราจะใช้ไฟฟ้าให้ประหยัดแล้วต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่าไฟฟ้ามีทั้งประโยชน์และก็มีทั้งโทษด้วย นะคะ การใช้พลังงานไฟฟ้านอกจากจะใช้อย่างประหยัดแล้ว และมีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องคำนึงถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานด้วย เช่นเดียวกันนะคะสำคัญมากเลย พลังงานไฟฟ้าแม้ว่าจะมีประโยชน์มหาศาลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ แต่การใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างไม่ถูกต้องและเหมาะสม ก็ย่อมทำให้เกิดความสิ้นเปลืองอันตราย และความสูญเสียทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะคะ ดังนั้นการศึกษาแนวทางการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างถูกต้อง และเหมาะสมจะทำให้เราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัย เวลาเราจะติดตั้งอะไรต่างๆ ก็ควรจะให้เป็นช่างที่มีความชำนาญนะคะ ไปติดตั้งให้ ข้อควรปฏิบัติในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ก็คือหนึ่งละหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นประจำนะคะ ว่าอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์ไหมมีอะไรตรงไหนขาดชำรุดไหมนะคะ ควรจะปิดและถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเราไม่ใช้งานแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้นะคะ กระแสไฟฟ้าก็ไหลเข้าไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าทำให้เกิดการสิ้นเปลืองไฟฟ้าโดยที่ไม่จำเป็น ข้อควรปฏิบัติอีกก็คือ ควรศึกษาคู่มือก่อนการใช้งานนะคะ เวลาเราจะใช้เครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็ควรศึกษาคู่มือให้ดีก่อน การเดินสายไฟติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าให้เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อความปลอดภัย โดยช่างมืออาชีพนะคะ ไม่ควรจะไปทำเอง กรณีที่นะคะ น้ำมันท่วมบ้านใช่ไหมคะ หลังน้ำท่วมบ้านเราจะ เข้าไปเช็คความเรียบร้อยในบ้านเราจะทำยังไง นะคะ หนึ่งละปลดเมนสวิตช์ไฟให้เป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพื่อป้องกันไฟรั่ว สองก่อนจะเข้าไปในบ้านควรสวม รองเท้าบูทนะคะ หรือถุงมือนะคะ ที่มันเป็นยางใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นฉนวนป้องกันไฟฟ้าดูดเราได้ ต่อไปห้ามใช้มือนะคะ ไปสัมผัสอะไรที่มันเป็นโลหะทุกชนิดเลย เพราะอาจจะถูกไฟฟ้าดูดได้ สำรวจตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดภายในบ้าน เพื่อแยกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วมออกนะคะ เพราะว่าถ้าถูกน้ำท่วมระบบไฟฟ้ามันก็ถูกช็อต นะคะ ถ้าเราเอามาใช้มันจะทำอันตรายกับชีวิตเราได้นะคะ เต้ารับหรือสวิตช์ไฟและสายไฟที่เปียกน้ำควรเปลี่ยนใหม่นะคะ จะปลอดภัยที่สุดนะคะ นี่ก็คือการปฏิบัติหลังจากน้ำท่วมนะคะ กรณีน้ำท่วมบ้านเนาะ ต่อไปทำแบบฝึกหัดนะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นแบบทดสอบปรนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 แหล่งพลังงานและไฟฟ้ามีอยู่ทั้งหมดนะคะ มีอยู่ 10 ข้อด้วยกัน คุณครูจะถ่ายภาพข้อสอบนี้นะคะ ลงที่ไลน์กลุ่มห้องเรียน 3/4 นะคะ MEP ป 3/4 ให้นักเรียน ส่งข้อสอบมี 2 วิธีก็คือวิธีที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนบันทึกภาพข้อสอบในแต่ละข้อทั้ง 10 ข้อ แล้วให้นักเรียนวงกลมคำตอบที่ถูกต้อง ส่งกลับให้คุณครูนิภาพร ทางไลน์ส่วนตัวนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือให้นักเรียนนะคะ คัด คัดข้อสอบทั้ง 10 ข้อนี้ลงนะคะ โดยที่เขียนแค่หมายเลขข้อและก็แค่หมายเลขคำตอบนะคะ เมื่อครบ 10 ข้อแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนิภาพรนักเรียนเลือกเอานะคะ ว่านักเรียนจะทำวิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 นะคะ ใครที่เก่งด้านเทคโนโลยีนะคะทำวิธีที่ 1 เป็นก็คือบันทึกภาพแล้วก็ไปวงกลมตัวเลือกที่นักเรียนคิดว่ามันถูกต้อง แล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูนิภาพรก็ได้ หรือใครทำไม่เป็นเลือกเอาวิธีที่ 2 ก็คือ เขียนแค่หมายเลขข้อ เขียนหมายเลขตัวเลือกที่นักเรียนคิดว่ามันถูกทำครบ 10 ข้อแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูนิภาพรที่ไลน์ส่วนตัวครูนิภาพรนะคะ แล้วคุณครูจะรอตรวจนะคะ สวัสดีค่ะ